สวัสดีครับนักเรียนกลับมาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียน เรื่อง ความหมายของคำความหมายของคำคืออะไรนั้นนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ คำนะครับคืออะไรนั้นนะครับคำก็คือเสียงที่เปล่งออกมาหนึ่งครั้งแล้วมีความหมาย จะกี่พยางค์ก็ได้ อย่างเช่นคำว่าบ้านนะครับเป็นเป็นคำหนึ่งคำหนึ่งพยางค์ คำว่าโรงเรียนเป็นคำหนึ่งคำเหมือนกันนะครับแต่มีสองพยางค์แล้วก็คำว่าสวัสดี ก็เป็นคำหนึ่งคำนะครับแต่มีอยู่ด้วยกันสามพยางค์นะครับ ต่อมานะครับ ครูจะให้นักเรียนอ่านและสังเกตความหมายของคำครูจะมีคำศัพท์ให้อยู่สองชุดนะครับ ก็คือคำในชุดที่หนึ่งแต่ละคู่นะครับจะมีความหมายตรงกันข้ามนะครับได้แก่คำว่าอะไรบ้างนั้นครับเราไปดูกันเลย คำว่ากว้างนะครับจะตรงข้ามกับคำว่าแคบ ต่อมานะครับ ความดี ตรงข้ามกับความชั่วนะครับ ต่อมาอนุรักษ์ ตรงข้ามกับคำว่าทำลาย น้ำจืด ตรงข้ามกับน้ำเค็ม ประโยชน์นะครับตรงข้ามกับคำว่าโทษ และคำสุดท้ายของเสีย ตรงข้ามกับคำว่าของดี ต่อมานะครับคำในชุดที่สอง แต่ละคู่ มีความหมายเหมือนกันแต่นำไปใช้แตกต่างกัน อาจจะใช้ในภาษาพูดหรือว่าภาษาเขียนหรือในภาษาในการประพันธ์นะครับซึ่งได้แก่คำว่าอะไรนั้นนะครับเราไปดูกันเลยนะครับ ป่า มีความหมายเหมือนกันกับคำว่าไพร เลือก มีความหมายเหมือนกับคำว่าสรร เยอะแยะ มีความหมายเหมือนกับคำว่ามากมาย ใหญ่มีความหมายเหมือนกับคำว่ามหึมา ยินดี มีความหมายเหมือนกับคำว่า ปรีดา ผู้หญิง มีความหมายเหมือนกับคำว่า นารี กิน มีความหมายเหมือนกับคำว่า รับประทาน และคำสุดท้ายนะครับคำว่า เล่าเรียน มีความหมายเหมือนกับคำว่า ศึกษา เราก็เรียนจบแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ลองคิดดูสักนิดนะครับ ครูจะให้นักเรียนนะครับ ลองทำดูนะครับว่าคำที่ครูกำหนดให้นะครับ เป็นคำที่มีความหมายแบบไหนนะครับ เช่นคำแรกนะครับคำว่ายินดีปรีดา ลองทำไปพร้อมกันนะครับ ยินดีปรีดาเป็นคำที่มีความหมายยังไงครับ ถูกต้องนะครับ ความหมายเหมือนกัน คำต่อมาความดีความชั่ว เป็นคำที่มีความหมายแบบไหนครับ เก่งมากครับผม เป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้าม ป่าไพรล่ะครับ เป็นคำยังไงครับ ถูกต้องนะครับ ความหมายเหมือนกันนะครับ คำต่อมานะครับคำว่า ดอกไม้กับบุปผา เป็นคำที่มีความหมายยังไงเอ่ย ถูกต้องนะครับ คำที่มีความหมายเหมือนกัน คำสุดท้ายนะครับคำว่านกกับคำว่าวิหค เป็นคำที่มีความหมายยังไงครับ ถูกต้องนะครับ เป็นคำที่มีความหมายเหมือนกัน ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ